ดราม่าเดือดคืนเดียว เมพรีมายาเจ้าของแบรนด์อาหารเสริมแฉถูกฮุบธุรกิจจากคนที่เคยไว้ใจ เมพรีมายาเปิดเผยเรื่องราวถูกหุ้นส่วนเก่าที่ไว้ใจหักหลัง หลังฝากหุ้นธุรกิจไว้ในชื่ออีกฝ่าย แต่เมื่อพยายามเข้าตรวจสอบเอกสารและผลประโยชน์กลับถูกปฏิเสธและยื่นเงื่อนไขใหม่ทำให้สิทธิ์ในการบริหารและผลประโยชน์ที่เธอสร้างมากับมือเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เมย์ก็ย้ำนะครับว่าเธอไม่ได้ขายหุ้นหรือว่าได้รับเงินตามเอกสารที่ระบุ และทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะความไว้ใจ แม้จะต้องถอนตัวไปชั่วคราว แต่เธอก็ยังยืนยันนะครับว่ายังคงเป็นผู้ถือหุ้นและต้องการความโปร่งใสในการบริหารจัดการธุรกิจ ทางด้านคลินิกดังก็ออกแถลงการโต้ปฏิเสธข้อมูลเท็จ ยืนยันว่าเมย์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคลินิกโดยตรง และย้ำนะครับว่าทางคลินิกอยู่ระหว่างการดำเนินคดีเพื่อปกป้องชื่อเสียง และความบริสุทธิ์ของแบรนด์นะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ก็สะท้อนปัญหาในการทำธุรกิจร่วมกันและความสำคัญของความโปร่งใส แม้จะเป็นบทเรียนเจ็บปวดก็พร้อมพิสูจน์ความจริงผ่านกระบวนการยุติธรรม